สวัสดีครับ นี่ก็คือวงจรที่เราเพิ่งจะทำเสร็จนะครับ โอเคมาดูอันนี้ก่อนครับค่ะบางคนหลายคนน่าจะถามว่าถ่านอันนี้กับถ่านอันนี้มันเป็นอันเดียวกันเปล่าไม่ใช่ครับถ่านอันนี้ครับ มันก็อันเดียวกับ Arduino อันนี้ครับ ได้ทำโค้ดเอาไว้แล้วก็เอาคลิป ต่อไปครับ ถ่านอันนี้ครับ มันจะเชื่อมต่อกับอะไร เนี่ยอันนี้แผ่นรองสำหรับมันโดนด้วยกันมันจะช็อตได้ครับ นี่ครับ มันคือหรี่เวลาตัวนี้มันมีปัญหาสักนิดหนึ่ง แต่ว่า บางคนก็ไม่เอาก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร นี่ครับ เป็นสวิตช์หรี่ไฟตรง ต้องเป็นไฟตรงเท่านั้นโอเคมาดูกัน ต่อไป ตัวนี้คือ IR sensor นี่ มันมี ทริคหนึ่งอย่างด้วยนะคะ นี่ครับ รีโมท อ้าว แต่ติดเดี๋ยวนะ จะติด ตอนนี้ปิดทีวีอยู่ไม่ติด นี่ครับ อันเนี้ยมันจะส่ง มันจะมีกับ Arduino อันนี้ครับ Arduino อันนี้จะส่งสัญญาณชิปเดียวกันเข้าไปด้วยกัน ทำให้ เวลามัน control อันนี้มันกดมันจะ control Arduino ด้วยครับ แล้วก็ Arduino มันจะ control ตัวนี้ครับ water sensor นะ แต่ว่าเราเอามาทำเป็นไฟแทน หา LED ไม่เจอ ก็เลยเอามาทำเป็นไฟกระพริบแทน นี่ดูดิ นี่ ตึ๊บ นี่ ตึ๊บ